วันมาฆบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาแต่เดิมทีเดียวมาเลยเนี่ยเขาเรียกวันนี้ว่าอย่างนี้หรือเปล่า
นะฮะ แต่เดิมทีเดียวเนี่ย พระศาสดาเราเรียกวันนี้ว่าวัน สาวกานังสันนิปาโต ก็คือวันประชุมกันของสาวก
ครับ
นะซึ่ง พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยนะใช้คำนี้ ด้วยกันทั้งหมด ตั้งแต่ 91 กัปที่แล้วนะพระศาสดาเราเล่าไว้ว่าพระเจ้าวิปัสสีเนี่ยมีตโยสาวกานังสันนิปาโตนะก็คือมีการประชุมกันของสาวกเนี่ย3
ครับ
ครั้ง
ครับ
อย่างนี้ ส่วนใน ปัจจุบันเนี่ยพระศาสดาของเรามี การประชุมกันของสาวกเพียง1 ครั้ง
ครับ
แล้วจำนวน 1,250 รูป
ครับ
แต่ 91 กัปที่แล้วเนี่ย 6,800,000 รูป เยอะมากนะ
โอ้โห
แล้วก็ ในยุคของพระเจ้าเราเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวซึ่งเป็นพระหลานขีณาสพทั้งหมด
ครับ
นะ
นั่นคือการกล่าวไว้อย่างนั้นใจความสำคัญมีอะไรบ้างครับ
ก็คือการที่พระองค์ไม่ให้เรา กระทำบาปทั้งปวง
ครับ
นะทำกุศลให้ถึงพร้อมทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์อย่างนี้การไม่ทำบาปเนี่ย พระองค์บอกปาปกานังอกุศลานังบาปอกุศลเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
นะ อย่างเช่นว่านิวรณ์ห้าเป็นอกุศลที่แท้จริง หรือจริต วจีทุจริตมโนทุจริต ก็คืออกุศลกรรมบท10
ครับ
กายทุจริต3การที่เราฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนี่เป็นกายทุจริต วจีทุจริตจะมี4นะพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด มโนทุจริตจะมี3คือมีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีความพยาบาทและมีมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามีอย่างนี้นะผลของกรรมมีเป็นมิจฉาทิฏฐินะ
ครับ
อันนี้คืออกุศล10อย่างซึ่งเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นเหตุให้ สัตว์ผู้นั้นเนี่ยไปได้อัตภาพเป็นอบายทุคติวินิบาตนรก
ครับ
นะ นั้นถ้าเราฝึกละตรงนี้ก็แสดงว่าเราเนี่ยนะละ บาปกรรมทั้งปวงได้ หรือเราละทิ้งความคิด3อย่างการพยาบาทเบียดเบียน ตรงนี้ก็ชื่อว่าเป็นการละอกุศลทั้งหลาย
ครับนั่นหมายถึงว่าให้ละสิ่งพวกนี้ซะ จะได้ไม่ต้องไปตกนรก
ใช่ อ่าฮะ
ไม่ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องไปเป็นเปรต
ใช่ ใช่และยังส่งผลให้เกิดความเจริญ ในทางโลกในปัจจุบันด้วย
ครับอันนี้คนน่าจะเริ่มสนใจขึ้นว่าส่งผลให้เกิดความเจริญได้ด้วยแม้แค่เพียงไม่ต้องทำบาป
ใช่ ใช่ใช่ คือแค่เราไม่ทำบาปความเป็นกุศลเกิดขึ้นแล้ว นะ
อัตโนมัติเลยพระคุณเจ้า
อัตโนมัติเลย
อ๋อ
นะ
หมายความว่าละความชั่ว ตอนนี้พอเสร็จมาข้อ2ที่บอกว่าทำความดี คืออะไรครับ
ใช่ ทำความดีก็ตรงกันข้ามคือสร้างกุศลกรรมบท10นะ
อ๋อเมื่อกี้เราละซะ
ใช่ ใช่
ที่เป็นอกุศลกรรมแต่คราวนี้มาในตรงนี้ก็สร้าง10 อย่างที่ดีนี้
ใช่ ใช่ ใช่นะซึ่งเป็นเหตุให้มนุษย์ปรากฏสุคติใดๆปรากฏพวกเทวดาทั้งหลายปรากฏขึ้นนะ
ขอรับ
หรือให้เจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเรียกว่าเป็นกองกุศลที่แท้จริง
ขอรับ
อย่างนี้ การเจริญสติปัฏฐานสี่ก็คือการมาเจริญ อานาปานสติ
ขอรับ
ซึ่งพระองค์อธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติก็คือรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนี้
ขอรับ
และถ้าจิตเคลื่อนออกไปก็ให้พยายามละความเพลินแล้วกลับมารู้ลมหายใจ
ขอรับ
ด้วยการทำเท่านี้อกุศลจะดับไปความเป็นกุศลจะเกิดขึ้น
ในทางความเข้าใจของผมเนี่ยเวลาที่ฟังตรงนี้หมายความว่าจริงๆถ้าเกิดจิตเราอยู่แต่กับลมหายใจ
อ่าฮะ
เราก็ไม่ไปคิดเรื่องไม่ดี
ถูกต้อง
ไม่ไปคิดเรื่องร้ายเพราะฉะนั้นก็มโนทุจริตไม่มี
ใช่ ใช่
ตอนที่เรานั่งอยู่เฉยๆเราก็ไม่มีกายทุจริตอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เราก็ปิดวาจาทิ้งก็ไม่มีวาจาทุจริต
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นให้อยู่กับลมให้มากที่สุด
ใช่
ตรงนี้
ใช่พระองค์บอกว่า กระทำให้มากกระทำให้เป็นยานดุจเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี
ครับ
อย่างนี้
เพราะฉะนั้นการทำอานาปานสตินี้ก็เท่ากับเป็นหัวใจสำคัญหลักเลย
ใช่
ที่จะพาไปสู่ความเจริญ
ถูกต้องนะ
ทำตอนไหนดีพระคุณเจ้า
ระลึกได้เมื่อไหร่ก็ทำได้
อันนั้นเป็นความจริงแท้อย่างนั้นเลยเหรอพระคุณเจ้าว่าระลึกได้เช่นนั่งอยู่เฉยๆอย่างนี้กำลังนั่งอยู่แล้วก็ปุ๊บ
ใช่
เลิกคิดเรื่องนี้ดีกว่าเลิกทำเรื่องนี้ดีกว่าแล้วก็ดูลมหายใจ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
ใช่ และจริงๆน้อยกว่านั้นอีกนะ
ขอรับ
พระองค์บอกถ้ารู้ลมหายใจเพียงชั่วลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้
ขอรับ
พระองค์ก็สรรเสริญแล้วว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทอย่างนี้
ในอานาปานสตินี้
ใช่
กำลังทุกข์กำลังโศกกำลังทะเลาะอะไรกับใครอยู่อยู่หันไปฮึบเฉยๆแล้วก็ไปรู้ลม
ใช่
ได้แล้ว
ใช่ใช่พลิกจิตกลับมานิดเดียวดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจอยู่กับปัจจุบันแค่นี้เอง
คำนี้สำคัญพลิกจิตคือหมายความว่าทิ้งสิ่งนั้นซะมาเอาสิ่งนี้แทน
ใช่ ใช่
ไอ้สิ่งไหนๆที่เอาอยู่ทั้งหมดทิ้งซะก่อนเอาแต่สิ่งนี้ทำไปนานๆมันจะได้บ่อยขึ้นไหมพระคุณเจ้า
ใช่ จะได้บ่อยขึ้น ได้ถี่ขึ้น แล้วทำให้เราละความเพลินได้เร็วขึ้นจิตจะผูกติดกับอารมณ์ไปน้อยลงน้อยลงไป ความเพลินเราจะสั้นลงสั้นลงสั้นลง ใครสามารถทำได้สั้นลงดุจกระพริบตาพระองค์ก็ชมว่ามีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ
ขอรับหมายความว่าความสนใจเนี่ยมันจะยิ่งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้น
ใช่ ใช่
คนเขาก็ถามกันต่อไปอีกว่าเวลาดูแต่ลมดูแต่ลมอย่างเดียวแล้วได้อะไร
อือฮึ สามารถได้ถึงนิพพานเลยนะ ได้ความไม่ตายได้อมตะธรรมอมตะธาตุเกิดขึ้น
นี่เป็นพระวจนะเลยหรือเปล่าพระคุณเจ้าพระพุทธองค์กล่าวไว้
ถูกต้อง ใช่ ใช่พระองค์ตรัสว่า อานาปานสติเนี่ยคือกายคตาสติด้วย และพระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม
ขอรับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าจะต้องทำอะไรเนี่ย
อือฮึ
ให้ดูตรงนี้เป็นหลัก
ใช่ถูกต้อง
ดูที่จิตของเรา และให้จิตของเราอยู่กับลมเป็นหลัก
ใช่ ถูกต้องเป็นการดูจิตไปด้วยในตัว
ขอรับ
เป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นเวทนานุปัสสนาเป็นจิตตานุปัสสนาเป็นธรรมานุปัสสนาครบทั้งสี่สติปัฏฐานด้วยการรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว
ขอรับไม่ต้องรู้อย่างอื่นเลย
อ่าฮะ
ในใจคิดอะไรพระคุณเจ้า
ในใจก็ไม่ต้องคิดอะไร
ไม่ต้องคิดอะไร
รู้สึกแต่ลมที่ไหลเข้าไหลออก
รู้สึกแต่ลมหมายความว่าผมนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ต้องคิดอะไรจะหลับตาลืมตาก็ได้
ใช่ ใช่
แต่หายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้า
อ่าฮะ
หายใจออกให้รู้ว่าหายใจออก
ถูกต้อง
เหมือนที่พระคุณเจ้าได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าในระหว่างที่ถ้าผมรู้เนี่ยผมจะรู้ได้อยู่อย่างเดียวจิตเรารู้ได้อย่างเดียวหรือเปล่าพระคุณเจ้า
รู้ได้ทีละธรรมธาตุ
ทีละธรรมธาตุ
ใช่จิตจะตั้งอยู่ในสี่ธรรมธาตุ
ขอรับ
ตั้งอยู่ในรูปกายตั้งอยู่ในเวทนาสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความคิดปรุงแต่ง
ขอรับ
มันจะวนอยู่สี่ธาตุเนี้ยสังเกตตัวเองได้เลย
ขอรับ อ่าฮะ
นะ
เพราะฉะนั้นผมทิ้งอย่างอื่นให้หมด
อ่าฮะ
เท่ากับมารู้รูปอย่างเดียวเพราะลมเป็นรูป
ใช่ถูกต้อง
รู้เข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกอยู่อย่างนี้
ใช่ พยายามทำให้มาก
ศาสนาพุทธไม่ยากนี่พระคุณเจ้า
ไม่ยากนะเรามองให้มันยากเองบางทีคิดปรุงแต่งไป
อย่างนี้ไม่ยาก อย่างนี้ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยนี่พระคุณเจ้า
อ่าฮะ
เพราะว่าระหว่างที่ทำตรงนี้คือการละทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีอยู่แล้ว
ถูกต้อง
และการกระบวนการที่ทำอยู่ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่ทำสิ่งที่ดี
ใช่เรียกว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง
อันนี้ถือเป็นการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วด้วยหรือเปล่าพระคุณเจ้า
ถูกต้องใช่มันจะติดต่อเนื่องกันเลย ว่า
ยังไงขอรับ
เมื่อเราละอกุศลแล้วเราตั้งจิตไว้กับลมหายใจนะก็เป็นการที่ทำจิตให้บริสุทธิ์ไปด้วย
ขอรับ
นะ มันเท่ากับต่อเนื่องกันมาตลอด
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วให้ทำอย่างนี้ไปตลอด
อือฮึ
ตอนนี้พอเราจะทำอย่างนี้ให้ตลอดจริงๆมนุษย์ทุกวันนี้ที่อยู่กันเนี่ยเขาต้องการอย่างเดียวพระคุณเจ้าเขาต้องการความสุขมันจะได้ความสุขด้วยหรือเปล่า
อ่าฮะ ใช่ ตรงนี้จะได้ความสุขเพราะเรามันเป็นการทิ้งความทุกข์ไปโดยอัตโนมัติ เรื่องที่เรากังวลวิตกต่างๆเนี่ยมันจะดับไปหมดไปนะ
อ๋อ
อยู่กับปัจจุบันเป็นสุขละ
อ๋อ
นะ ความทะยานอยากต่างๆมันจะค่อยๆหมดไป และก็เรียกว่าผู้นั้นเป็นผู้เพียรเผากิเลส นะ
อ๋อการอยู่อย่างนี้เพราะว่ามันไม่ได้ระลึกถึงความเป็นทุกข์
ใช่
มันก็จะถือว่าเป็นสุข
ใช่
แล้วก็จะได้มากยิ่งขึ้นไปเอง
อ่าฮะ
แต่นี้มันมีเรื่องทุกข์ใจพระคุณเจ้า
อือฮึ
อันนี้คนก็เลยถามว่าทุกวันนี้ที่เขาอยู่ตอนนี้เขาอยากได้สุขแล้วล่ะ
อือฮึ
แต่ที่เขาอยากได้เขาอยากได้สุขทางโลกนะพระคุณเจ้าเขาไม่ได้อยากได้สุขทางธรรม
อ่าฮะ ใช่
เขาจะทำยังไงล่ะพระคุณเจ้า
นี่แหละเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้สุขทางโลกไปด้วย
อ๋อเหรอขอรับ
นะ
อ๋อนี่ได้สองอย่างเลยเหรอขอรับ
ได้สองอย่างนะ
ยังไงขอรับ
เพราะว่า เวลาเราจะได้สุขทางโลกขึ้นมาเนี่ยนะ มันต้องสร้างบุญสร้างบารมีสร้างกรรมดี
ขอรับ อ๋อ
เพราะสัตว์โลกเนี่ยเป็นไปตามกรรม
ขอรับ
แต่ถ้าเราไม่สร้างกรรมดีเลย จะเอาสุขทางโลกที่ไหนมาได้ พระศาสดาบอกคนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรม
อ๋อ
เป็นข้าบดีมหาศาลก็เพราะกรรม เป็นพ่อค้าเป็นชาวนานะก็เพราะกรรมทั้งนั้นเลยกรรมเป็นตัวส่งผล
ขอรับ
แล้วเราไม่สร้างกรรมที่เป็นกุศลเลยแล้วจะเอาความดีที่ไหนทางโลกมาเกิดขึ้นกับตัวเราเอง
ขอรับ
ใช่ไหม
อ๋อเข้าใจแล้วขอรับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการสร้างถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงไปถึงสุดเส้นทางคือพระนิพพานหรือพระอรหันต์นี่ก็เป็นเส้นทางที่สร้างกรรมดีให้เราประสบแล้วก็พบกับสิ่งดีได้
ใช่ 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 ใช่
ทำอานาปานสติเนี่ยนะพระคุณเจ้า
แค่นี้และกรรมตรงนี้ผู้เจ้ายังบอกว่าเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบัน นะ เร่งด่วนเลย
ได้เร่งด่วนเลย
<laughs> เร่งด่วนเลย
โอ้อันนี้ซื้อทางลัดเลยพระคุณเจ้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ได้เร่งด่วนเลยไม่ต้องไปอย่างอื่น
ใช่
ไม่ต้องไปคิดให้มันเยอะให้มันป่วยการเอาตรงนี้ก่อนให้ได้เดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ ใช่แต่เราไม่ค่อย ไม่ทราบเพราะเราไม่ได้มาศึกษาพุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดา
ขอรับ
พอเรามาอ่านมาเจอ ดูคำของพระองค์อ่ะพระองค์ก็ตรัสไว้ง่ายๆนี่
ขอรับ
ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรมากของดีมีอยู่กับตัวแล้ว
ขอรับ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่เราทำไม่ทำ
ใช่
ตอนนี้พอมาถึงตรงนี้เสร็จเขาก็บอกว่าเขามีทุกข์มากเพราะว่าเขาคิดมันมีเรื่องเยอะพระคุณเจ้าเดี๋ยวเรื่องลูกเดี๋ยวเรื่องเมียเดี๋ยวเรื่องบ้านเดี๋ยวเรื่องช่องแล้วจะอยู่ๆจะให้มานั่งแต่ดูลม
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ
มันดูไม่ไหวหรอกอย่างนี้ทำไงพระคุณเจ้า
อ่าฮะ นั่นแหละมันฟุ้งมันเลยถึงแก้ปัญหาไม่ได้ไง
อ๋อ
มันต้องหยุดฟุ้งก่อน
อ๋อต้องหยุดฟุ้งก่อนปัญหานะต้องละและทิ้งไว้ก่อน
ใช่ วางไว้ก่อน
วางก่อนขอรับ
ให้จิตมันเบาๆสบายๆก่อน
ขอรับ
พระเจ้าบอกแค่มาเจริญอานาปาเนี่ยปัญญามันจะเกิดขึ้น
อ๋อ
ปัญญาทุกประเภทจะเกิดขึ้นแต่เรามัวแต่ฟุ้งซ่านอ่ะ
ปัญญาทุกประเภทด้วยเหรอพระคุณเจ้า
ทุกประเภทปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ปัญญาหนาแน่นโอ้โหปัญญาเยอะมากเลย
โอ้โหนี่แค่นี้ก็ขนลุกแล้วพระคุณเจ้า
<laughs> ใช่
มาจนถึงเพราะจริงๆแล้วแค่ทำอานาปานสติเนี่ยมันเป็นการละทิ้งเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงลูกเต้าผัวเมีย
อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ
การงานอะไรก่อน มันคิดเนี่ยมันช่วยไม่ได้
ใช่
เอาปัญญาถึงจะช่วยได้เพราะฉะนั้นวางตรงนั้นแล้วมาทำอานาปานสติให้เกิดปัญญา
ใช่ ใช่สักพักหนึ่งแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะ
แล้วก็จะทำให้เกิดปัญญาได้
ทำให้เกิดปัญญา
ขอรับ
แล้วอยากจะเอาปัญญานี้ไปแก้ไขปัญหาอะไรมันได้หมดทุกเรื่อง
ขอรับ
นะ ซึ่งพระองค์ยังตรัสอีกว่า นะ การที่เราเจริญอานาปานสติเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปเนี่ยไหลลงสู่มหาสมุทรใช่ไหม
ขอรับ
บุคคลเมื่อมาเจริญอานาปานสติเนี่ยความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น
ขอรับ
ครบทุกเรื่องเลย ได้หมดทุกอย่าง
ขอรับแต่นี่เวลาที่เขาทำกันนะส่วนใหญ่ที่ว่าได้ยินเขาบอกกลับมาในคำถามที่เขาตอบกลับมาว่าเขาก็นั่งดูลมเนี่ยเขาก็รู้ลมเนี่ยแหละรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกแต่เขาให้เหตุผลกับตัวเองไม่ได้ว่าแค่ไอ้รู้ลมเข้าลมออกเนี่ยมันจะมาได้อะไรนักหนา
นะ อือฮึ อ่าฮะ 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 อ๋อ
วันนี้ที่ฟังนี้ได้เยอะแล้วนะพระคุณเจ้า
ได้เยอะได้เยอะ และที่สุดของการได้การรู้ลมหายใจคือ
ยัง
อมตะธรรมความไม่ตาย
ขอรับ
นี่คือสุดยอด
นี่คือพระอรหันต์เลยนะพระคุณเจ้า
ใช่ปลายทาง ของทุกคนเลย
ขอรับ
จริงๆความสมบูรณ์ที่แท้จริงของชีวิตเนี่ย นะคนเราอาจจะนึกถึงว่ามีครอบครัวที่สมบูรณ์มีทรัพย์สินมีเงินทองมีเกียรติยศมีชื่อเสียง
ใช่พระคุณเจ้า ขอรับ
แต่จริงๆสิ่งเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงในโลก
ครับ
เป็นความเสื่อมไปได้
ขอรับ
นะทรัพย์ที่แท้จริงของมนุษย์เนี่ยพระเจ้าบอกคือโลกุตตรธรรม
ขอรับ
ธรรมะอันไม่ตาย ซึ่งเป็นทรัพย์ของทุกคน
นี่คือทรัพย์ที่แท้จริง
ทรัพย์ที่แท้จริง
ขอรับต้องหาทรัพย์พวกนี้
หาทรัพย์พวกนี้ นะ
แต่วิธีการที่พระคุณเจ้าบอกให้หาทรัพย์พวกนี้ได้นี่ผมมีความรู้สึกเวลาฟังดูแล้วมัน
เหมือน
ง่ายมันไม่เห็นยากเหมือนที่เขาพูดกันเลยคือให้ละสิ่งไม่ดีเท่านั้นใช่ไหมพระคุณเจ้า
อ่าฮะ ใช่ใช่
แค่ละนี่ได้ทรัพย์พวกนี้มาแล้ว
ได้แล้วนะ
ปกติต้องหาถึงจะได้นะพระคุณเจ้า
ใช่
อันนี้ละแล้วได้
ละเราได้นะยิ่งละมากยิ่งได้มาก
โอ้ยตายแล้ว งั้นความคิดใดบ้างพระคุณเจ้าเอาตรงนี้กันเลยชัดๆกันดีกว่าอย่างน้อยฟังวันนี้ให้มันรู้เรื่องสักนิดหนึ่งว่าความคิดใดบ้างที่ต้องละ
ความคิดที่ต้องละเลย พระเจ้าบอกแค่3อย่าง
ขอรับ
ไปดูในมรรคมีองค์8ข้อที่2สัมมาสังกัปปะ
ขอรับ
ให้เธอละความคิดในทางกามทางพยาบาททางเบียดเบียน
ขอรับ
แค่นี้พอละ
กามพยาบาทเบียดเบียน
ใช่
ขอรับ
นะ
บางคนก็บอกว่าเขาละได้เป็นบางข้อขอรับ
ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนแค่นั้น
อันนี้ดีมาก
เดี๋ยวมันจะค่อยๆเสริมไปเอง
เลือกขอรับ
นะทำตามกำลัง
ครับ
เหมือนกับที่พระองค์บอกเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง
ขอรับ
อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสแต่ไม่ติดกับรูปเสียงกลิ่นรส
ขอรับ
นะดังนั้นพระโสดาบันมีครอบครัวได้ นะ
ขอรับ
อยู่ครองเรือนเป็นโสดาบันเป็นสกทาคามี
อ๋อ
และถ้าเราแตะโสดาบันก็คือแตะพระอรหันต์เกิดอีกไม่เกิน7คราว ดังนั้นต้องแตะโสดาบันให้ได้
ต้องแตะให้ได้ก่อน
ได้
ขอรับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วยังสามารถทำได้
อือฮึ
ยังสามารถอยู่ได้กาม
ใช่
พยาบาทเบียดเบียน
แค่นั้นเอง
ละมันเสียมีความรู้สึกพยาบาทขึ้นมาในใจ
ใช่ ใช่
มีความรู้สึกเกลียดคนโน้นไม่ชอบคนนี้หมั่นไส้ไอ้นี่
อ่าฮะ
ถ้าความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นปั๊บ
อ่าฮะอ่าฮะ
ให้
รีบละ
ละแค่นั้นเลยพระคุณเจ้า
ใช่ให้ไวที่สุด
ละทิ้งเสีย
ใช่
แล้วมาอยู่กับอะไรต่อ
อยู่กับลมหายใจ
นี่
อ่า
แค่นั้นเองพอเกิดความรู้สึกอย่างนี้พอเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตั้งในใจอย่างนี้ก่อน
อือฮึ อือฮึ
วันนี้ถ้าจะทำอะไรให้ได้ก่อนพอเราแล้วมันแปลกมนุษย์พออยู่เฉยๆนะพอตั้งใจจะคิดอะไรนะพระคุณเจ้าตั้งใจจะทำดีปุ๊บไอ้ความไม่ดีมันจะลอยมาเลย
อ่าฮะ
มันจะเป็นทุกคนนะพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
ให้ละอันนั้นเลย แล้วมาอยู่กับลมหายใจ
ใช่
กามพยาบาทเบียดเบียน
ทีนี้ ใช่แต่ทีนี้คนอาจจะเสียดายเอ๊ะละกามแล้วละทำไมอ่ะ
ใช่ขอรับ
ใช่ไหมเสียดายเหมือนกันนะ
ขอรับ
อ่า
แหมรูปเสียงกลิ่นรสมันสวยมันมีความสุขนาฬิกาเรือนนั้นก็ดีเรือนอันนั้นก็
ใช่ อ่าฮะ อาหารก็อร่อย
รถคันนี้ก็สวยใช่อาหารก็อร่อยผู้หญิงคนนั้นก็สวยผู้ชายคนนี้ก็หล่อขอรับ
อ่า อ่าฮะ อือฮึใช่ ก็คือว่า พระองค์ก็ให้ค่อยๆลดละเลิก
ขอรับ
ใช่ไหมพระองค์บอกสุขเนี่ยเป็นอัสสาทะของโลกนะ
อัสสาทะคือ
รสอร่อย
รสอร่อย
เป็น
สุขเป็นรสอร่อยของโลก
ของโลกใช่เป็นสิ่งที่มีอยู่ นะก็ดีอยู่นะ
ขอรับ
แต่มันดีไม่ถาวรแค่นั้นเอง
อ๋อ
พระองค์จึงบอกว่า อย่าทำให้มากเจริญให้มาก เราก็คือทำแต่น้อยพอดี เหมือนอาหารน่ะกินมากก็ไม่พอดี
อ๋อ ขอรับ ไม่ดีไม่ดี
ต้องกินพอดีนะเดี๋ยวอืดเดี๋ยวอืด
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วขอรับหมายถึงว่าต้องเริ่มต้น
นะ อ่า อ่าฮะอืม
ไม่ใช่ว่าทีเดียวตัดขาด
ใช่ใช่
ค่อยๆละไป
ใช่เหมือนอาหารเราก็ยังกินอยู่บริโภคอยู่
ขอรับ
แต่เรารู้จักบริโภคพอดี
ขอรับ
ไม่น้อยเกินไม่มากเกิน
ขอรับ
โภชเนมตัญญุตา
ขอรับ
ถ้าเรารู้จักบริโภครูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่พอดี โทษทุกภัยก็ไม่เกิดขึ้น นะ
อ๋อนั่นมีของมันอยู่อย่างนี้แต่นี้พอความคิดพวกนี้เป็นความคิดที่ต้องละและความคิดใดที่ต้องเจริญและทำให้มากขอรับ
ใช่ ก็คือ เนคขมวิตก
ขอรับ
นะการหลีกออกจากกาม อวิหิงสาวิตกนะอพยาปาทวิตกพวกนี้ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนนี่ต้องเจริญให้มาก
อ๋อ มันเป็นทางกลับกันของเมื่อกี้นี่เอง
กลับกัน เมื่อกี้นี้ใช่
ความจริงถ้าทำสามอันนั้นได้มันก็คือเจริญอันนี้อยู่แล้ว
เจริญอันนี้อยู่แล้วโดยอัตโน้มัติ
โอ ยนี่ง่ายอีกแล้วโอ้ทำไมธรรมะง่ายอย่างนี้พระคุณเจ้า
อ่าฮะ
ความจริงคือถ้าเราละสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ถูกเจริญขึ้นอยู่แล้ว
โดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นทำแค่นั้นก็พอ
ใช่ ใช่
เกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาในใจละทิ้งเสียละทิ้งเสียมาอยู่กับลมเกิดความรู้สึกอย่างนี้ในใจละทิ้งเสียมาอยู่กับลม
ใช่
แล้วอยู่ไปนานๆท่านผู้ชมลองสักนิดนึงนะครับลองทำเถอะสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะพบกับความจริงบางอย่างว่า มันรู้สึกสงบในใจ
ใช่
เอง
อ่าฮะแล้วปรารถนาอะไรจะได้หมด
ขอรับอุ้ยอันนี้ดี
เป็นไปโดยอัตโนมัติ
อ๋อปรารถนาอะไรก็จะได้หมด
ไม่น่าเชื่อ
เลยขอรับ
เพราะการที่เรามาเจริญมรรคแปดเนี่ยเท่ากับหนึ่งเราศรัทธาพระตถาคต
ขอรับ
นะ เราศีลบริบูรณ์อยู่แล้ว
ขอรับ
นะเรามีสุตตะ เรามีจาคะ
ขอรับ
นะเรามีปัญญา
ขอรับ
ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเป็นเหตุแห่งการสมปรารถนา
อ๋อ
เจริญสัมมาสังกัปปะมรรคมีองค์แปดครบขึ้นมาบริบูรณ์สมบูรณ์บริบูรณ์ ทำแค่นี้สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เลย
ขอรับ
นะแล้วเหตุแห่งการสมปรารถนาก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
ขอรับไม่ต้องไปรดน้ำมนต์ซะหน่อยเลยพระคุณเจ้า
อ๋อ ไม่จำเป็น
ไปรดน้ำมนต์เอาสายสิญจน์ท่องคาถากันผีกันยมกันยักษ์ท่องคาถาเพื่อเอาให้ตัวเองมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเลยครับ
ผู้เจ้ายืนยันว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามน้ำมนต์
ขอรับ
หรือเป็นไปตามพิธีกรรมเลิกยามต่างๆถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนคำสอนผู้เจ้าใหม่
ขอรับ ขอรับ
ก็อยู่ที่เขาศรัทธาผู้เจ้าหรือศรัทธา คำที่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นสอน
ขอรับ
นะนี่ก็เป็นเครื่องวัดว่าเราเนี่ยอย่างลงมั่นในองค์พระศาสดาหรือไม่
ศรัทธาตั้งมั่นจริงหรือเปล่า
ตั้งมั่นจริงหรือเปล่าเชื่อในการตรัสรู้ไหม
ขอรับ
ถ้าเชื่อในการตรัสรู้ของพระองค์ต้องเชื่อในคำสอนพระองค์ด้วย
ขอรับ
มันจะตามกันมา
นั้นเท่ากับจริงๆแล้วเหยียบเรือสองแคมนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เหรอครับ
กลายเป็นว่ารักตถาคตพอประมาณ
อ๋อ
ไม่อย่างลงมั่น ไม่เป็นตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนคือเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ยังแถมส่วนอื่นด้วย
อ๋อ อ๋อส่วนอื่นห้ามแถม
ใช่
ออกจากนี้ไปไปดูหมอดูนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ถือว่าแถมละ
เถอะแต่นี้บางคนเนี่ยเขาไม่ได้แถมหรอกพระคุณเจ้าเดิมทีเดียวเนี่ยเขาไม่รู้อย่างการรดน้ำมนต์เนี่ยเหมือนกันตั้งแต่ในสมัย พุทธกาลเลยตอนที่พระองค์ยังมี
อ่าฮะ
พระชน
อ่า
ชีพอยู่เนี่ยมีรดน้ำมนต์ไหมพระคุณเจ้า
อ่าฮะ พระองค์ตรัสเลยว่าตถาคตไม่ทำเดรัจฉานวิชาพวกนี้แล้ว
อ๋อนี่เรียกเดรัจฉานวิชาเลยเหรือพระคุณเจ้า
เรียกเดรัจฉานวิชานะตรัสไว้ถึง13พระสูตร
ขอรับ
12พระสูตรตรัสไว้กับภิกขุห้ามกระทำอีกหนึ่งพระสูตรยืนยันว่าตัวพระองค์เองตถาคตไม่ทำสิ่งเหล่านี้
ขอรับ
ดังนั้นถ้าศาสดาไม่ทำไม่มีพระกล้าทำแน่นอน
ขอรับเพราะฉะนั้นจริงๆคนทุกวันเนี่ยที่เขาทำอยู่บางทีเขาไม่รู้นะพระคุณเจ้าแต่ที่เขาไม่รู้ไม่ทราบเนี่ยถือว่าผิดไหมพระคุณเจ้า
ก็ไม่ทราบใช่ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ
โดยไม่ได้ตั้งใจ
โดย ไม่ได้ตั้งใจ
ตอนนี้ท่านผู้ชมหลายท่านเคยถามผมว่าจะเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ไงอันนี้ผมขออนุญาตนิดนึงพระคุณเจ้าว่าโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นได้ฮะสมมุติที่ต่างว่าคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วเขาบอกว่าการฆ่าสัตว์บูชายัญเนี่ยถูกคุณทำอย่างนั้นมาตลอดเนี่ยผมถามว่าเป็นปาณาติปาหรือเปล่า
อ่าฮะ
เป็นไหมพระคุณเจ้าเป็นอยู่ดี
เป็น ซึ่งพระศาสดาบอกว่า
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องรู้หรือไม่รู้
ถูกต้องผลมันกระทบเลยเหมือนเราไปจับไฟร้อนทันที
เหมือนกัน พอละ ยังไงก็ร้อน
รู้ไม่รู้ก็ร้อน
อ๋อ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราต้องมาฟังคำพระพุทธเจ้านะขอรับ
ใช่
เพราะ
เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ธรรมะของพระตถาคตก็เลยต้องเวียนไปในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยทั้งที่ก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้เจตนาจะบอกอย่างไม่ได้
โอ้ยนี่อัน นี้น่าสงสารนะพวกไม่รู้จริงๆนี่น่าสงสารมากแต่พวกที่รู้แล้วไม่ทำน่าสงสารกว่าพระคุณเจ้าน่าสงสารกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องมีศรัทธาอันอย่างลงมั่นจริงๆ
ใช่ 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 อ่าฮะ อ่า ถูกต้อง คือเชื่อว่า พระเจ้าเนี่ยรู้จริง
ขอรับ
พูดไม่ผิดแน่นอน
ขอรับ
นะแล้วก็ศรัทธาอย่างลง กับพระองค์เลย
ขอรับ
นะ
อันนี้สำคัญมากเลย
คือจะเริ่มต้นอย่างนั้นก็ได้ ไม่ผิด
ขอรับ
ถูกอยู่แต่บางคนอาจจะเริ่มจากสมาธิ
อ๋อ
โดยที่ศีลยังไม่มี
อ๋อ
ซึ่งเมื่อเขาทำสมาธิไปเรื่อยๆเขาจะ จิตจะมีกำลังที่จะทำให้เขาเนี่ยศีลดีขึ้นมาคือมันจะช่วยกันเกื้อกูลกัน
ขอรับเนี่ยที่ผมถามอันนี้ด้วยเหตุผลเดียว
อ่าฮะ
ผมถามด้วยเหตุผลเดียวว่าบางคนเนี่ยเขามักจะคิดว่าเขาเนี่ยยังถือศีลห้าไม่ได้ เวลาให้ทำสมาธิทำอานาปานสติก็เลยไม่ทำเพราะคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อม
อือฮึ อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเส้นทางลัดจริงๆเลยสู่ความสำเร็จตรงนี้ทำอานาปานสติตอนไหนก่อนเลยก็ได้
อือฮึ ใช่
แม้ศีลห้าเราจะยังไม่บริบูรณ์
ใช่ไม่ต้องเลย
อ๋อ
เริ่มได้เลย
เริ่มได้เลย
เพราะตัวอานาปานสติเนี่ยพระศาสดาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จะกำจัดบาปอกุศลธรรมทั้งปวงไปได้
ขอรับ
ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรขวางกั้นต้านทานอานาปานสติได้เลย นะ
งั้นเริ่มต้นเริ่มจากอันนี้เลย
ได้เลย
อันนี้ถือเป็นสูตรสำเร็จของการหนีจากความทุกข์เลยหรือเปล่าพระคุณเจ้า
ได้เลย ซึ่งพระศาสดาเองพระองค์ก็ยังใช้
ขอรับ
ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ถึงกระทั่งตรัสรู้แล้วเป็นสัมมาสัมพุทธะแล้วก็ยังใช้อานาปานสติเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่
ขอรับ
เกือบทุกครั้งที่จำพรรษาการ อย่างนี้
อ๋อ
จึงเรียกอานาปานสติอีกอย่างว่าตถาคตวิหารหรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยะเครื่องอยู่ของตถาคต
ขอรับเพราะฉะนั้นถ้ามุติว่าตรงนี้ถ้าทำได้เจริญได้ยิ่งมากเท่าไหร่ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเส้นทางสุดท้ายถึง
อ่าฮะ อือฮึ
พระอรหันต์เลย
ใช่
โอ้อันนี้ดีนะพระคุณเจ้าเอ็นี่น่าเร่งทำนะขอรับอย่างนี้ต้อง
อ่าฮะ ใช่ นะแล้วก็ไม่ต้องการรูปแบบไร้รูปแบบ
ขอรับ
จะแต่งกายอะไรก็ได้
อ๋อแบบไหนยังไงก็ได้
แต่งกายอะไรก็ได้เวลาไหนก็ได้อยู่สถานที่ใดก็ได้
ขอรับ ขอรับ
นะขอให้เรามีกายมีจิตพอละนะเอาจิตตั้งอยู่กับกายกายคตาสติหรืออานาปานสติอันเดียวกัน
ขอรับ ขอรับ
นะทำเพียงแค่นี้ชื่อว่าเพียรเผากิเลสชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะแล้ว
ขอรับและจริงๆแล้วเนี่ยแค่ตรงนี้ถ้าพูดถึงจริงๆถ้าพูดถึงความว่าสมาธิ
อ่าฮะ
การที่ดูลมไปนี่ยังเป็นวิตกวิจารอยู่ใช่ไหมพระคุณเจ้า
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ขนาดแค่ตรงนี้เนี่ย แค่ฌานหนึ่งเนี่ยวิตกวิจารอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
สำเร็จได้ไหมพระคุณเจ้า
สำเร็จได้ พระศาสดายืนยันว่า พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวการสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างไล่ไปถึงสัญญาเวทิตนิโรธสมาธิทุกระดับใช้ในการเป็นบาทฐานในการหลุดพ้นได้ทั้งหมด
ได้หมดเลยขอให้เห็นเท่านั้นนะพระคุณเจ้า
ใช่
แล้วเราต้องเห็นอะไรพระคุณเจ้า
เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า
นี่
นะ
ขอรับต้องเห็น
การเกิดดับของอารมณ์ในจิตนี่แหละ ว่าจิตเนี่ยออกไปรับรู้อารมณ์อะไรออกไปเนี่ยขณะที่เพลินไปเนี่ยผู้เจ้าบอกเธอจะเห็นสมุทัยคือการเกิดและขณะที่ละความเพลินได้เธอจะเห็นนิโรธคือความดับ แค่เราทิ้งอารมณ์เนี่ยเรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นดับไป
ขอรับ
แค่นี้หรือเราหลุดไปคิดปุ๊บเรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้น เนี่ย
ให้เห็นตรงนี้
แค่นี้เป็นวิปัสสนาละเป็นปัญญาละ
ขอ รับ
ปัญญาทางพุทธศาสนาต้องการแค่นี้คือการเข้าไปเห็นสัจจะคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นะ
ขอรับเพราะฉะนั้นนี่คือ โอสถอันยอดที่สุด
อ่าฮะ
วันนี้มาตรงนี้ถือว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยไม่รู้มีสูตรสำเร็จง่ายๆด้วยครับ
อ่าฮะ
เอาหน่อย
ดีไหม
ผมไม่ทราบจริงพระคุณเจ้าต้องมีเลิกยามไหมพระคุณเจ้า
ผู้เจ้าเราก็บัญญัติเลิกยามกันนะ
เลิกขอรับพระเจ้าบัญญัติไว้ยังไงครับ
ส่วนใหญ่เรารู้เลิกยามเป็นยังไง
ขอรับแหมถ้าเกิดไอ้ตรงนั้นดีเวลานี้ดวงนั้นโคจรกับไอ้นี่ไอ้นี่ดีอย่างนี้ดี
นะดวงดาวตัวเลข
ใช่ใช่ใช่พระคุณเจ้า
ใช่ไหม
มีลัคนา8ลัคนา10มีโง่โอ้ยมีเยอะแยะขอรับ
สารพัด เนาะใช่ ศาสดาเราก็บัญญัติเลิกยามเหมือนกันนะ
บัญญัติว่า
สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของเธอ
อ๋อ
กลางวันและเย็นก็เช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอครับ
นะ
โอ้ยนี่ตอนไหนก็ได้เดี๋ยวครับ
ตอนไหนก็ได้ง่ายไหม
ง่ายขอรับเอาเดี๋ยวนี้เลยงั้นก็
ง่าย ใช่ใช่
ขอรับ
จะออกรถจะขึ้นบ้านใหม่
ขอรับ
ก็ตั้งเจตนาเลยเราจะประพฤติกายวาจาใจให้เรียบร้อยตามกุศลกรรมบท 10แล้วก็ทำได้เลย
ขอรับ ขอรับ
นะ
งั้นแสดงว่าชีวิตเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อ
ทุกเมื่อ คนที่เลวไม่มีเลวถาวร
ขอรับ
เริ่มใหม่ได้ นะ
อ๋อ
พระหลานทั้งหลายก็เริ่มมาจากคนเลวทั้งนั้น
ขอรับ
นะคนมีกิเลสทั้งนั้นนะ
ใช่ผมดูจากพระองคุลิมาเนี่ยเขาบอกโอ้โหฆ่าคนขนาดนั้นในชาตินี้อย่าฝันเลยว่าจะเป็นพระอรหันต์ให้เป็นได้นะพระคุณเจ้า
ถูกต้องไหม ใช่ เป็นได้
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ได้เลย
ถูกต้องนะและธรรมะนี้สำหรับปุถุชนคนหนาทั่วๆไปนี่แหละ
ขอรับ
เหมาะแล้วนะ
อ๋อ แหมถ้าไม่หนาจริงคงไม่ต้องมาตรงนี้ขอรับ
นะ
มันต้องหนาหน่อยแล้วมาแล้วเดี๋ยวเอาให้บางบางบางแล้วหายไป
ใช่ใช่
คุณเจ้า
ก็คือถ้าเขาอยากมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ได้เกียรติยศเกียรติศักดิ์นะความก้าวหน้าในทางโลกทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ยนะ
ขอรับ
ก็ อย่างเดียวเลยสูตรสำเร็จทิ้งความคิดอกุศล
ขอรับ
อยู่กับลมหายใจเข้าไว้
ขอรับ
นะมันทำแค่นี้ นะ ความเป็นกุศลต่างๆจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น
โอ้โห
นะ แล้ว อะไรก็ตามที่เราปรารถนาเนี่ยมันจะสำเร็จค่อยๆสำเร็จไปเอง
นี่เป็นพระวจนะของ
ใช่
พระพุทธองค์เลย
ใช่รวมหลายพระสูตรหน่อยนะ
ขอรับ โอ้โหอันนี้ดีจริงๆถ้าเกิดว่าอยากจะทราบรายละเอียดจริงๆของพระสูตรที่แบบว่าสมบูรณ์แบบและมากไปกว่านี้จริงๆตามที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมที่กำลังขึ้นอยู่ขณะนี้เข้าไปดูได้เลยในเว็บไซต์หรือว่าในที่ผมขึ้นอยู่เนี่ยท่านจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วลองไปดูเองนะฮะบางทีฟังแล้วไม่เชื่อหรอกฟังแล้วอาจจะยังไม่เชื่อต้องทำอย่างโน้นสิต้องทำอย่างนี้สิลองไปดูเองแล้วจะเห็นกับตาตัวเองแล้วใช้สมองหรือใช้จิตใจตัวเองคิดแล้วก็ค้นเอาดูด้วยว่ามันจริงอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ อือฮึ
นะครับ
นะแล้วก็พยายามละเลิกสิ่งที่ผิด
ขอรับ
สิ่งที่มันขวางกั้นมรรคผล เดรัจฉานวิชาต่างๆเนี่ย
ขอรับ
นะพิธีกรรมต่างๆที่พระองค์บอกว่ามันเป็น เครื่องขวางมรรคผลนิพพานของตัวเองขวางความดีตัวเองที่ตัวเองกำลังจะได้แต่ไม่ได้
ขอรับ ขอรับ
เพราะมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้มันมาขวาง
ขอรับ
นะเพียงแต่เราละเลิกไม่เชื่อไม่สนใจวางมันซะ แล้วมาศรัทธาในพระพุทธเจ้าเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อการตรัสรู้พระองค์
ขอรับ
ว่าพระองค์เนี่ยเป็นสัพพัญญูจริง
ขอรับ
และก็เดินตามพระองค์อย่างตรงๆไปตรงมาแค่นั้นเอง และความเป็นกุศลต่างๆความเจริญต่างๆเราจะค่อยๆได้มาเอง
ขอรับ
นะ
ไปฟังทั้งหมดแล้วจริงๆเลยเนี่ย เราต้องทำเองทั้งนั้นเลยนะพระคุณเจ้า
ต้องทำเองนะ
ไม่รู้ใครจะมาช่วยนะ
ใช่ใช่นะ
ต้องเอาตัวเองเป็นที่พึ่ง
ใช่
เอาธรรมของพุทธองค์เป็นที่พึ่ง
ทุกคนต้องพึ่งตนพึ่งธรรม
ขอรับ
โยมทำความดีอาตมาก็ไม่ได้ด้วย
ขอรับ
อาตมาทำดีโยมก็ไม่ได้ด้วย
ขอรับ
โยมทำความชั่วก็ไม่เกี่ยวกับอาตมานะ
ขอรับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ขอรับ
ต่างคนต่างต้องสร้างเอาเอง
ขอรับ
นะ
ฉะนั้นตอนนี้ณวันที่กำลังจะใกล้มาถึงแล้ววันนี้ก็ได้พูดกันนะครับณโอกาสนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าทุกคนต้องสร้างเอง ทำเนี่ยฮะ มันดูเหมือนเวลาไปฟังคนอื่นก็พูดหรือเวลาเราคิดเองก็ตามนะพระคุณเจ้ามันเหมือนยากนะแต่จริงๆไม่ยาก
ใช่ใช่
ทำได้
ใช่ นะ อย่าไปคิดว่ามันยากไกลเกินเอื้อม
ขอรับ
ความคิดเหล่านี้เกิดมาพระเจ้าให้รีบทิ้งเลย
ขอรับ
คือแค่คิดก็ไม่ได้ทำละ นะ
แค่คิดก็เสียแล้ว
แค่คิดก็เสียละความคิดนี้พระองค์เรียกว่าเป็นอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าไม่ดี นะอย่าคิด
ขอรับ
ต้องคิดว่าเราทำได้เราเป็นมนุษย์ธรรมะนี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะมนุษย์มีความสามารถที่จะรู้ธรรมะนี้ได้ และโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์นั้นน้อย นานๆสัตว์จะได้สภาพเป็นมนุษย์ที
ขอรับ
นะเพราะฉะนั้น100 ปีที่ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์เนี่ยขอให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช้ให้คุ้มค่า
ขอรับ
ด้วยการมาเรียนรู้อริยสัจสี่นะ
ขอรับ
เรียนรู้พุทธวจนะคำที่ออกจากปากของตถาคตโดยตรง นะและมันจะเป็นการเริ่มปีใหม่ที่ดีของเรา
ขอรับ
นะเป็นการเริ่มชีวิตที่ดีของเราไอ้ชีวิตที่ไม่ดีไม่ดีมาหลังๆเนี่ยไม่ต้องไปกังวล
ขอรับ
ไม่ต้องไป วุ่นวายกับมันเพราะเร็วกว่านี้เราทำมาแล้วเยอะ
ขอรับ
ในตลอดสังสารวัฏเนี่ยพระเจ้าบอกเราทำมาเยอะมาก
ขอรับ ครับ
นะแค่100 ปีนี่มันนิดเดียว
ครับ
นะไม่ต้องกังวลมรรคแปดเคลียร์ได้ทุกเรื่อง
ทิ้งมันซะ
ทิ้งมันซะ
เริ่มต้นใหม่
ใช่
ขอรับ